บทที่หนึ่งสัญลักษณ์ทางดนตรี และการนับอัตราจังหวะ บทที่หนึ่งเนี่ยเราจะสอนให้ทุกคนนะครับนับจังหวะนะครับตาม metronome ได้นะครับ ครับผมก่อนอื่นเนี่ยทุกคนนะครับจะต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันก่อนนะครับแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับจะชื่อชื่อว่าแอปพลิเคชัน Tempo นะครับ ตัวนี้จะเป็น metronome นะครับตัวเคาะจังหวะนะครับใช้สำหรับฝึกนับจังหวะครับผมทุกคนโหลดมาก่อนนะครับโหลดได้ทั้ง Android และ iOS นะครับ โอเค คราวนี้นะครับเมื่อทุกคนโหลดมาแล้วนะครับ ให้ทุกคนนะครับ เปิดแอปพลิเคชันนะครับแล้วตั้งความเร็วนะครับ ที่ เจ็ดสิบ บี พี เอ็ม ครับคราวนี้ลองเปิดดูนะครับมันก็จะเป็นเสียงเคาะนะครับ โอเคเสียงเคาะแบบนี้นะครับ ครับ โอเคคราวนี้เดี๋ยวเรามาลองเรียนรู้นะครับในเรื่องของการ นับนะครับตาม metronome ก่อน จะนับแบบนี้นะครับผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ one two three four one two three four ครับคือเคาะตามนะครับให้ให้เราตบมือนะครับตามพร้อมกับออกเสียงนับนะครับ one two three four นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ โอเค one two three four one two three four มันจะนับแค่ one two three four แล้วก็กลับมาเป็น one ใหม่นะครับเป็นหนึ่งอีกรอบหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่กลับมาเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคลองฝึกกันดูก่อนนะครับเราไปฝึกกันต่อนะครับคราวนี้ เรามาดูเรื่องของสัญลักษณ์กันบ้างนะครับว่าแต่ละสัญลักษณ์เนี่ย มันบอกให้เรานับอัตราจังหวะแบบไหนแล้วเราเล่นแบบไหนนะครับเริ่มจากโน้ตตัวกลมกันก่อนนะครับ โน้ตตัวกลมเนี่ย จะเล่นนะครับ ในสี่เคาะเราจะเล่น แค่ หนึ่งเคาะเท่านั้นนะครับเราจะเล่นแค่เคาะแรกนะครับ เปิดมา metronome เคาะ one two three four ให้เราเล่นนะครับ เล่นเนี่ยคืออาจจะเป็นดีดนะครับดีด หรือเอาบรรเลงไปนะครับตามโน้ตว่ามันบอกเป็นโน้ตอะไรนะคราวนี้ เราก็จะเล่นตามเคาะก่อนนะครับคราวนี้โน้ตตัวกลมเนี่ยมันอยู่ อยู่ที่เคาะที่หนึ่งเห็นไหมครับ เคาะที่หนึ่งนั่นหมายความว่าเราต้องดีดนะครับ ดีดในเคาะที่หนึ่งส่วนเคาะสองเคาะสามเคาะสี่เราจะไม่ดีดนะครับโอเคเดี๋ยวลองนับกันดูนะครับผมเปิด metronome นะครับ โอเค ครับเป็น one two three four one two three four ครับคราวนี้ลองเล่นดูบ้าง ครับ ถ้าเล่นเราจะเล่นที่เคาะที่หนึ่งครับโอเค One two three four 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 เห็นไหมครับ ผมจะเล่นในจังหวะเคาะที่หนึ่งนะครับ ถ้าเราเจอสัญลักษณ์โน้ตตัวกลมนะครับเท่ากับว่าเราจะเล่นแค่เคาะที่หนึ่งเท่านั้นนะครับ ส่วนเคาะสองเคาะสามเคาะสี่เราก็ไม่ต้องเล่นนะครับ โอเค อันนี้จะเป็นโน้ตตัวกลมนะครับ ครับต่อไปเป็นโน้ตตัวขาวครับโน้ตตัวขาวเนี่ยเล่นไม่เหมือนโน้ตตัวกลมนะครับ ก็คือปกติโน้ตตัวกลมเล่นจังหวะเคาะที่หนึ่งนะครับ แต่พอเป็นโน้ตตัวขาวปุ๊บเราจะเล่นในเคาะที่หนึ่งและสามนะครับ ลองเปิด metronome ครับแล้วนับตามนะครับ เป็น one two three four one เล่น two three เล่น four one two three four เล่นให้ดูนะครับ แล้วลองนับตามนะครับ เราจะเล่นในจังหวะที่หนึ่งและสามนะครับ แบบนี้ไป one two three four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  ครับ เราจะเล่นเคาะที่หนึ่งและเคาะที่สามจะแตกต่างกับโน้ตตัวกลมที่โน้ตตัวกลมเล่นแค่เคาะแรกนะครับ อันนี้ถ้าเราเจอสัญลักษณ์โน้ตตัวขาวนะครับ เราจะต้องเล่นเคาะที่หนึ่งและสามโอเคนะครับ ต่อไปครับ จะเป็นอัตราจังหวะของโน้ตตัวดำนะครับ โน้ตตัวดำเนี่ยก็จะแตกต่างกับโน้ตตัวขาวอีก จากโน้ตตัวขาวที่เล่นเคาะหนึ่งและเคาะที่สามคราวนี้พอเป็นโน้ตตัวดำปุ๊บ จะเล่นเป็นทุกเคาะเลยนะครับ one two three four เราจะดีดนะครับ ทุกๆเคาะนะครับ one two three four one two three four เราดีดหมดนะครับ ผมจะเล่นให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ ครับ โอเค นับนะครับ one two three four เล่น one two three four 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 ครับ เห็นไหมครับว่า โน้ตตัวดำนะครับ เราจะเล่นทั้งสี่เคาะเลยนะครับ จะแตกต่างจากโน้ตตัวขาว ก็คือโน้ตตัวขาวเล่นเคาะที่หนึ่งและสาม แต่พอเป็นโน้ตตัวดำเราจะเล่นทุกๆเคาะนะครับ one two three four ออกเสียงแบบไหนเล่นแบบนั้นเลย ครับ เมื่อเราเจอสัญลักษณ์นี้ก็คือ เราจะรู้ได้ทันทีว่าเราต้องเล่นนะครับ ทั้งสี่เคาะครับผม ต่อไปนะครับ จะเป็นโน้ตเขบ็ตหนึ่งชั้นนะครับ คราวนี้โน้ตเขบ็ตหนึ่งชั้นเนี่ย มันก็จะแตกต่างกับ ตัวโน้ตตัวดำนะครับ คราวนี้เราจะต้องมาเพิ่มนะครับในจังหวะยกนะครับ ที่เรานับกันครั้งแรกจะเป็น one two three four ถูกไหมครับ คราวนี้ในจังหวะที่เรายกมือขึ้นเนี่ย นะครับ มันก็จะมีช่วงว่างระหว่าง one ไป two two ไป three ถูกไหมครับ ให้เราเพิ่มเป็น and เข้าไปอีกนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ one ยก เราออกเสียง and ตบก็ two ยกเสียง ยกขึ้นมาออกเสียง and ตบไป three นะครับ ยกขึ้นมา and ตบไป four ยกขึ้นมาเป็น and นะครับ เป็นแบบนี้ one and two and three and four and เห็นไหมครับ โอเคเดี๋ยวลองเปิด metronome นะครับ แล้วนับกันดูนะครับ ครับ เป็น one and two and three and four and one and two and three and four and เห็นไหมครับ เล่นแบบนี้ครับ เราเล่นทั้งหมดนะครับ เราออกเสียงยังไงเราเล่นแบบนั้นเลย เป็น one and two and three and four and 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 เห็นไหมครับ ดีดตลอดนะครับ ออกเสียง one and ก็คือดีดนะครับจะเป็น one and two and three and four and one and two and three and four and เห็นไหมครับ ดีดตลอดนะครับ ตามที่เราท่องนะครับ เมื่อเราเห็นสัญลักษณ์ โน้ตเขบ็ตหนึ่งชั้นปุ๊บ เราต้องท่องให้ได้แล้วว่า one and two and three and four and นะครับ แล้วเราก็จะเล่นตามโน้ตนะครับ แล้วก็บรรเลงได้นะครับ ตามจังหวะครับผม ครับ ต่อไปเป็นเขบ็ตหนึ่งชั้นสามพยางค์นะครับ เขบ็ตหนึ่งชั้นสามพยางค์เนี่ย เราก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกในจังหวะยกนะครับ จากที่เป็นเขบ็ตหนึ่งชั้น พอเรายกปุ๊บเราออกเสียง and ถูกไหมครับ อันนี้พอเป็นเขบ็ตหนึ่งชั้นสามพยางค์เราจะออกเสียงจังหวะยกว่า and a นะครับ เพิ่มมาอีกสองนะครับ เป็น one and a two and a three and a four and a เห็นไหมครับ จังหวะยกเราพูดว่า and a นี่คือเขบ็ตหนึ่งชั้นสามพยางค์ เราออกเสียงแบบไหนเราเล่นแบบนั้นนะครับ โอเคลองเปิด metronome นะครับ ครับ เริ่มนับนะครับ one and a two and a three and a four and a one and a two and a three and a four and a one and a two and a three and a four and a เห็นไหมครับ นับให้ได้ก่อนนะครับ ฝึกนับ ฝึกเปิด metronome นับไปด้วยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมเล่นให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เวลาเราเล่น เราก็จะเล่นตามที่เราออกเสียงนะครับ เดี๋ยวลองนับตามไปก่อน เป็น one and a two and a three and a four and a one and a two and a three and a four and a one and a two and a three and a four and a one and a two and a three and a four and a one and a two and a three and a four เห็นไหมครับ ออกเสียงยังไงนะครับ เราเล่นตามนั้นเลยครับ อันนี้เมื่อเราเจออัตราโน้ตเขบ็ตหนึ่งชั้นสามพยางค์เราก็จะเข้าใจได้แล้วว่ามันต้องนับแบบนี้นะครับ เป็น one and a two and a three and a four and a and a จะอยู่ในจังหวะยกนะครับ ครับ ต่อไปจะเป็นเขบ็ตสองชั้นนะครับเขบ็ตสองชั้นเนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์ทางดนตรีอันสุดท้ายและที่เราจะเรียนกันในบทที่หนึ่งนี้นะครับ คราวนี้เราลองเปรียบเทียบดูนะครับ กับเขบ็ตหนึ่งชั้นสามพยางค์นะครับเขบ็ตหนึ่งชั้นสามพยางค์เนี่ยอย่างที่บอกไปจังหวะยกถูกไหมครับ ถ้าของเขบ็ตหนึ่งชั้นสามพยางค์เราจะออกเสียงว่า and a ถูกไหมครับ one and a นี่คือเขบ็ตหนึ่งชั้นสามพยางค์แต่คราวนี้พอเป็นเขบ็ตสองชั้นปุ๊บนะครับ ในจังหวะยกเนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็นออกเสียงว่า e and a นะครับ แทนนะครับโอเคคราวนี้ผมจะยกตัวอย่างเลยผมนับให้ดูก่อนนะครับ เป็น one e and a two e and a three e and a four e and a one e and a two e and a three e and a four เห็นไหมครับ อันนี้จะเป็นการนับแบบเขบ็ตสองชั้นนะครับ อันนี้ลองเปิด metronome นะครับ แล้วฝึกควบคู่ไปด้วยนะครับ metronome เนี่ยเราใช้แค่ หกสิบ บี พี เอ็ม นะครับ หรือแล้วแต่ความเหมาะสมนะครับ ลองดูว่าเราสามารถฝึกนับจังหวะได้ประมาณไหนนะครับ ค่อยๆเพิ่มความเร็วไปนะครับ โอเค เราเปิดกันดูนะครับ คราวนี้ ผมนับให้ดูนะครับ แล้วลองนับตามดูนะครับ จะเป็นแบบนี้ครับ one e and a two e and a three e and a four e and a one e and a two e and a three e and a four e and a เห็นไหมครับ จังหวะยกท่อง and a นะครับ ถ้าใครไม่ทันนะครับ ก็ปรับไปสักประมาณ ห้าสิบ บี พี เอ็ม ก็ได้นะครับ โอเค คราวนี้เดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะครับ แล้วลองท่องกันตามดูนะครับ เราท่องแบบไหนนะครับ เราเล่นแบบนั้นนะครับ ผมจะใช้วิธีการดีดสลับกันนะครับ โอเค เริ่ม one e and a two e and a three e and a four e and a one e and a two e and a three e and a four one e and a two e and a three e and a four e and a one e and a two e and a three e and a four e and a เห็นไหมครับ เดี๋ยวลองแบบเป็นตีคอร์ดดูนะครับ one e and a two e and a three e and a four e and a one e and a two e and a three e and a four e and a one e and a two e and a three e and a four e and a one e and a two e and a three and a four e and a เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นการนับนะครับ อัตราจังหวะของโน้ตเขบ็ตสองชั้นนะครับ ยังไงทุกๆคนลองฝึกกันดูนะครับ ค่อยๆฝึก ถ้าเกิดว่ามันเร็วไปก็ปรับให้มันช้าลงนะครับ ฝึกตบและฝึกนับไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนสงสัยอะไรนะครับ ให้พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาถามหรือว่า inbox เข้ามาถามได้เลยนะครับ แล้วเจอกันในบทต่อไปครับ